วันเพ็ญเดือน12เฮาฉลองวันลอยกระทงตามเตียนตามโกมประดับ
ตามเตียนตามโกมประดับ
สวัยสว่างดุจดวงดารา น้ำเต็มขอบหิมฟังปิงเฮาใจยิ่งยินดีปรีดาหมู่เฮาพร้อมกันทวนหน้า
หมู่เฮาพร้อมกันทวนหน้า
กระใจโวยมามาลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วจิตใจผ่องแผ้วด้วยบุญหนุนนำมาฟ้อนมามวนมารำ
มาฟ้อนมาม่วนมารำ
อยู่ดีกินลำกูวันกูค
อยู่ดีกินลำกู้วันกู้คืน
ืน ลอยลอยกระทง
โหยอะไรเนี่ยแม่อะไรแขวนอะไรวางอะไรปักอยู่เต็มบ้านเลย
ก็โคม ผางประทีปและตุงยังไงล่ะจ๊ะ
มันคืออะไรอะแม่แล้วจะแขวนจะวางจะปักไปทำไมอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้ก็มาเลย เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังเอง
เรียนรู้เรื่องราวล้านนาไปกับ CMU Podcast
ทำไมวันลอยกระทงคนเชียงใหม่เขาต้องแขวนโคมจุดผางประทีปปักตุงกันเต็มไปหมดเลยอะครับแม่
มันเป็นศิลปะวัฒนธรรม ธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะจ๊ะ ลองมาเริ่มจากโคมก่อนเนาะ ลูกเคยเห็นโคมหรือเปล่า แล้วโคมที่ลูกเคยเห็นมันมีกี่แบบจ๊ะ
ที่ผมเคยเห็นก็มีโคมที่เขาแขวนไว้ตามบ้านตามวัดเหมือนของบ้านเราอันเนี้ยครับ ผมเคยไปดูขบวนในงานวันลอยกระทงผมก็เห็นว่ามีคนแต่งชุดล้านนาแล้วเขาก็ถือโคมด้วยนอกจากนี้เมื่อก่อนผมก็เคยเห็นว่าช่วงลอยกระทงเชียงใหม่ของเราจะมีโคมลอยลอยอยู่เต็มท้องฟ้าเลย
ใช่แล้วจ้ะ โคมที่เราเห็นตามวัดตามบ้านต่างๆ เขาเรียกว่าโคมแขวน โคมแขวนก็มีหลากหลายประเภทเลย ขึ้นอยู่กับรูปทรงและที่มาของโคมเหล่านั้น ส่วนที่เราเคยเห็นในขบวนงานวันลอยกระทง เขาก็เรียกว่าโคมถือ ส่วนที่เราเห็นลอยอยู่เต็มท้องฟ้า อันนั้นเขาก็เรียกว่าโคมลอย ยังมีอยู่อีกอันนึง มันคือโคมตั้ง ที่ตั้งบนพื้น โดยอาจจะเป็นลายพระพุทธประวัติหรือปีนักษัตริย์จ้ะ
อ๋อใช่แล้วครับโคมตั้งผมก็เคยเห็น แล้วโคมเหล่านี้เขามีไว้เพื่ออะไรครับ
แม่เคยได้อ่านงานวิจัยของดร.สุดารัตน์อุทารัตน์ จากสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขาเคยบอกไว้ว่า ชาวล้านนาสร้างโคมขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา สักการะพระพุทธเจ้า เพื่อบูชาพุทธธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อระลึกถึงวัฏฏะสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความศรัทธาและความสนุกสนาน และเพื่อให้ความสว่างและความสวยงามจ้ะ
เยี่ยมไปเลยครับ นอกจากจะเป็นประโยชน์ให้ความสว่างทำให้เกิดความสวยงามแล้ว ก็ยังมีกุศโลบายแฝงอยู่ด้วยนะครับ
ใช่จ้ะ ผางประทีปก็มีที่มาคล้ายๆกันนะ เป็นการบูชาพระรัตนตรัย แล้วเรารู้หรือเปล่าว่าการที่เราลอยกระทงกันทุกๆปี เราทำสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไร
รู้สิครับ ครูที่โรงเรียนเคยสอน เขาบอกว่าเราลอยกระทงเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระแม่คงคา บูชาบรรพบุรุษและผู้มีพระคุณ แล้วก็เป็นการลอยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเราด้วย
ใช่แล้วจ้ะ
แล้วตุงล่ะครับแม่ เขาเอาไว้ทำอะไร
ชาวล้านนาใช้ตุงเพื่อการประดับตกแต่ง แล้วยังใช้ตุงประกอบพิธีกรรมอีกด้วยจ้ะ โดยตุงจะถูกแบ่งเป็นสีประเภท แบบแรกก็คือตุงประดับที่ใช้เพื่อการประดับตกแต่งเพื่อความงาม แบบที่สองก็คือตุงที่ใช้ประกอบพิธีงานมงคล เช่น พิธีสืบชะตา แบบที่สามก็คือตุงที่ใช้ประกอบพิธีอวมงคล เช่น งานศพ และแบบสุดท้ายก็คือตุงที่ใช้ประกอบการเทศน์จ้ะ ซึ่งตุงแต่ละประเภทก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะ
เจ๋งไปเลยครับแม่ แล้วแม่ทำโคมทำตุงเป็นหรือเปล่าครับ
แน่นอนสิจ๊ะ ก็ที่เราเห็นโคม ผางประทีป และตุงทั่วทั้งบ้านเรา แม่ก็เป็นคนทำเองเท่านั้นแหละ มันสนุกมากๆเลยนะ
โห งั้นคราวหน้าแม่สอนผมทำด้วยนะครับ
ได้เลยจ้ะ
อย่าลืมติดตาม CMU Podcast เรื่องอื่น ๆ ผ่านช่องทาง YouTube Creative Lanna Portal Spotify และ SoundCloud กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ